ครับผม เราก็ได้สัมผัสบรรยากาศตอนกลางวันตอนกลางคืนแล้วนะครับ พรุ่งนี้นะครับพรุ่งนี้นะ
แล้วเราก็
ตอนหัวรุ่งนะครับเราจะพามาดูบรรยากาศตอนหัวรุ่งอีกทีหนึ่ง
ก่อนสว่างนะฮะ
ก่อนสว่างนะครับ
ครับครับครับ
ถ้าตื่นนะครับถ้าตื่นนะ
ครับครับเดี๋ยวเราจะตั้ง เวลาปลุกไว้
ตั้งนาฬิกาปลุก
ครับครับมือถือปลุกครับมือถือปลุก
ครับ มือถือปลุก
ครับครับ
ก็หวังว่าจะตื่นกันนะครับ
ครับครับครับ
เราจะมาดูบรรยากาศตอนหัวรุ่งว่า หาดยาวเป็นไงบ้าง
ครับ
นะครับ
ครับ มีอะไรครับ
เงียบเลยครับตอนนี้
มีของดีเข้าไปฮะ
ดีกรี
อันนี้มีของดีเข้าไปครับ
เงียบ
ดีปรี
ก็เสียดายนิดนึงนะครับว่าเราบันทึกกับ โทรศัพท์นะครับเราไม่มีกล้องดีๆนะครับจริงๆแล้วบรรยากาศบนท้องฟ้านะครับจะมี ดวงดาวนะครับเต็มหมดเลยนะครับเพราะว่ามีเมฆนะครับสว่างมากนะครับ
ครับผม ท้องฟ้าเปิดนะฮะ
ท้องฟ้ามันเปิดนะครับ
แต่ว่าถ้าเราได้ยินตรงเสียงคลื่นนะครับตลอดเวลาครับ
ครับผม
นี่เนี่ย
มีคนไล่จับปูลมด้วยนะครับ
ครับปูลม
ปูลม
เหมือนคล้ายๆว่าปูลมนี่มันก็เหมือนกับตดฮะ ครับ
มัน
กำขี้ดีกว่ากำตด
ปูลม
ได้ไปหนึ่ง
ได้ไปหนึ่งครับครับ
อย่าลืมนะครับ
ครับ
สัญญานะเดี๋ยวตอนหัวรุ่งถ้าตื่นเราจะมาดูบรรยากาศตอนหัวรุ่งกันนะครับ
ได้ครับได้ครับต้องมีครับเรื่องนี้เราพูดแล้วเราต้องจัดให้มีนะครับ
ต้องมีนะครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ
ครับ อ้าวเราไปที่ห้องกันดีกว่าไป ต่อไปก็เป็นการสแครชทรายอีกครั้งสแครชทรายครับ ครับตอนนี้เราก็เดินกัน หอบกันนิดหน่อยนะฮะ
ไม่นิดนะเยอะ
ครับ ครับ มาถึงห้องแล้วนะครับ ครับ ไหนครับกุญแจลองเปิดประตูหน่อยครับ ครับ แต่ก่อนเข้าห้องรู้ไหมครับทำยังไงครับ
ไงครับ
ครับ ก๊อกก๊อกก๊อก